ยืนก่อนเสร็จแล้วค่อยเดิน แล้วเวลาเข้า เลื่อนเก้าอี้ให้พอดีตัวเองเข้าข้างๆ แล้วเวลานั่งเมื่อกี้ ไอ้นั่งอย่างนี้ ได้ไหมคะ ก้นจะหลุดอยู่แล้วอะ เลื่อนออกมา นั่งให้อยู่ให้มันเหลือที่ตรงนี้หน่อยนึงอะ เราจะได้มีพื้นที่ตรงนี้ทำได้ แล้วก็วางมือให้ดี เวลาพอเอามือลงอะ ฝั่งนี้จะได้เห็น ดูนะคะ วางอย่างนี้ใช่ไหมคะ เวลาพอเอามือลง ยกขึ้นอย่างนี้ก่อน แล้วเอามือลง หลายคนลูดลงมา เนี่ย สมมติอย่างเงี้ย ลูดลงมาเลย ไม่ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ยกขึ้นนิดนึง แล้วเอาลง นุ่มๆ อย่างนี้ก็ไม่เอานะคะ ยกปุ๊บ อย่างนี้ก็ไม่เอา มือบานออกมาอย่างนี้ก็ไม่เอา มือกลมๆ ยกขึ้น แล้วเอาลง
แล้วถ้าแบบนี้คือ
ไม่ได้ ไม่ได้ เสร็จแล้วพอเสร็จปุ๊บ เดินไปอีกทีนึง จุดเดิม ยืนตัวตรง แล้วก็โค้ง แล้วก็ยืนอีกทีนึงจะยิ้มก็ได้ เสร็จแล้วค่อยเดินออกไป เดินนะคะ มา
ไม่ใช่
ทีนี้ทุกคนเลยเหมือนกัน
อย่างนี้
เพลง
โอแมคโดนัล
เร็วขึ้นได้อีกนิดนึง ต้นน้ำสตาร์โต้ดีแล้วชัดมากเลยครับ แต่ว่าครูปุ้มขอความสนุก วันนี้อาจจะเปื่อยหน่อยใช่ไหมคะ เปื่อยไหมคะ เลยเพลงเลยดูเรียบ มันยังไม่ค่อยตื่นเต้น มันควรจะสนุกสนานกว่านี้ แต่ว่าสตาร์โต้อะไรอย่างเงี้ยดีมากเลย ชัดมากนะ ขอความเร็วกว่านี้นิดนึง Jingle Bell ทุกคนเลยอะค่ะ มัน
เร็วขึ้นอ่ะครู
ขอเร็วขึ้นแต่ว่า
บอกให้คงเร็ว
ขอสนุกขึ้น ได้เปล่า
ฟังก่อนเวลา
ได้ไหมคะ ไม่เมื่อกี้มันเหมือนแบบ
ได้
Jingle Bell อย่างเงี้ยจะหลับอยู่แล้วแมคโดนัลล์เหมือนกันขอโน้ตแมคโดนัลล์หน่อยค่ะ
อยู่ที่คุณครู
แมคโดนัลล์มันควรจะ <coughs> โอ้แมคโดนัลล์ he had a farm ใช่ไหมไม่ใช่ โอ้แมคโดนัลล์จะหลับอยู่แล้ว
EIEIO.
ตรงนี้ก็ช้าลงไม่เอา ขอ ได้ไหม ตรงนี้นะ ใช่เปล่า ใช่ไหมขอโอแมคโดนัลล์ he had a farm แล้วก็ร้องต่อไป ไม่ใช่แบบช้า จะหลับอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะอันเนี้ยตรงเนี้ยมันจะสนุก ใช่ปะคะ ตรงเนี้ยให้มันชัดๆได้ปะ เดี๋ยวลองซิปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปาชิชิทาชิชิทาชิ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  ชิชิเอาใหม่3 4ชิชิทาชิชิทาชิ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 ทาทา
ถ้าคนจริงช่างกูเลย
ไม่ต้องเปลี่ยนเอ้ยไม่ต้องช้าต่อ จังหวะเท่าเดิม
ภูมิอย่าเพิ่งลบ พ่อแม่เขาถ่ายรูปไปดู
ได้ไหม
จะต่อเติมเลขสี่มันไม่ออก
ปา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 